ไม่จำเป็นต้องมีความรู้ไม่ต้องศึกษามาซื้อกับผมผมคนดี แบบนั้นไม่ปลอดภัย เพราะถ้าเขาไม่ได้ดีจริงพระเขาก็ไม่ดีจริง เล่นพระต้องมีความรู้ เพราะอะไร พระเครื่องจะเล่นให้ รวยต้องมีทุน เป็นหนึ่งอย่างที่สำคัญนะ ต้องมีทุนและมีความรู้ มีความรู้มีโอกาสที่จะรวยได้มีทุนได้ นึกภาพตามผม ไม่มีความรู้เนี่ยคุณทำอะไรไม่ได้เลย คุณได้เป็นแค่นักขาย คือเบื้องหลังคุณอะคือเซียนที่มีความรู้ ไม่ขายเองให้คุณเนี่ยเป็นหน้าฉากขายให้ เพราะเซียนจะได้ไม่ต้องรับผิดชอบลูกค้า ให้คุณเนี่ย มารับผิดชอบลูกค้าแทน แล้วแบบนี้คนซื้อจะปลอดภัยไหม อ่า ไม่มีความรู้ไม่มีทางเป็นเซียนได้ที่เขาเรียกว่าไม่ใช่ของจริงอ่ะ แต่ถ้าคุณมีความรู้คุณไม่มีตังค์เดี๋ยววันหนึ่งคุณก็ซื้อฟุกได้ ถูกป่ะ พระเครื่องอ่ะมีอยู่ทุกบ้าน ถ้าคุณมีความรู้คุณอยู่สนามพระ ล่าสุดตลาดกอบคุณในแบงค์เอ้ย เขาบอกว่ามีคนเอาลงยาปีศูนย์เจ็ดมาขาย แล้วก็เอา หลายยาปูโต๊ะ แล้วรู้เปล่าว่า สามองค์ขายไปเท่าไหร่ ห้าร้อย โสธรลงยาศูนย์เจ็ดแล้วก็เหรียญปูโต๊ะแล้วก็สามองค์ขายไปห้าร้อย คนได้ไปฟื้นไหม ในสนามพระเนี่ยเขาไม่ถือว่าเป็นการผิดจรรยาบรรณนะ เพราะในสนามมันคือสนามของคนรู้ก็ปกป้องทรัพย์สินตัวเองได้ และถ้าใครดูไม่เป็น องค์ละสี่ห้าหมื่นไปซื้อเก๊มาเงินก็หายไปเลยนะ
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา หนึ่งร้อย บาท
เปิดตัวแอป เอช เค Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
เอช เค Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ เอส เค เช็คพระ หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย
แล้วเขาก็จะแอบเก็บไว้ก่อนอันนี้คือความสามารถพิเศษของนักหาข้อมูล ถ้าดูพระหลักเป็นด้วย อ่ารู้จำนวนการสร้างของพระแต่ละอย่างด้วยมันต้องใช้ประสบการณ์ประสบการณ์ยิ่งเยอะก็จะยิ่งรู้ว่าข้อมูลไหนจริงไม่จริงแล้วถ้ากลุ่มนักนะ หาข้อมูลเนี่ยเขาก็จะได้เปรียบมากกว่าคนแค่ดูแท้เกได้ เขาไปเจอเหรียญปู่ทวด ที่มีใบฝอยเขียนกำกับเอกสารการสร้างว่า ทันปีหนึ่งสองเนี่ย แล้วได้มาทีร้อยเหรียญอย่างเงี้ย เห็นป่ะ ซึ่งคนยังไม่รู้ ปู่ทวดปกติ เหรียญละหมื่น สมมุตินะเหรียญละหมื่นเขาไปเจอแบบเนี้ย วงการยังไม่รู้กันยังไม่ยังยังไม่ได้เล่นหาแต่เขาไปเจอเอกสารเจอใบฝอย ไม่ต้องมากหรอกครับเขาซื้อเหรียญละสามร้อยเขามาปล่อยเหรียญละพันห้า ได้กำไรไหม แล้วคนพวกนี้ไม่ขายหมดร้อยเหรียญนะ ขายแค่ห้าสิบเหรียญก่อน พันห้า พอขายออกไปคนมาเห็นข้อมูลรู้จักมากขึ้นมีคนอยากได้ ขายห้าพัน เห็นไหม ดังนั้นคนที่เพิ่มมูลค่าทรัพย์สินจากพระเครื่องได้พระหายาก พระข้อมูลดีที่คนยังไม่รู้ ซึ่งหลวงพ่อลุกขึ้นมาสร้างเพิ่มไม่ได้ อ่าคราวนี้เรื่องความเสี่ยงของการเล่นพระ อันนี้ก็สำคัญขอบคุณครับพี่ปีดีชัย บางคนบอกเฮ้ยเล่นพระไม่จำเป็นต้องมีความรู้ก็ได้ บ้า เล่นพระไม่มีความรู้คุณจะเกิดอะไรขึ้นอ่าอันนี้น่าสนใจสำคัญนะถ้าเล่นพระโดยไม่มีความรู้ ไม่จำเป็นต้องรู้หรอกซื้อพระผมแท้แน่นอน เออ มันปลอดภัยไหมล่ะ ไม่จำเป็นต้องมีความรู้ไม่ต้องศึกษามาซื้อกับผมผมคนดี อ่าซื้อกับผมแท้แน่นอน เชื่อง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ อ่า นะครับ แบบนั้นไม่ปลอดภัย เพราะถ้าเขาไม่ได้ดีจริงพระเขาก็ไม่ดีจริง เล่นพระต้องมีความรู้ เพราะอะไร พระเครื่องจะเล่นให้ รวยต้องมีทุน เป็นหนึ่งอย่างที่สำคัญนะ ต้องมีทุนและมีความรู้ มีความรู้มีโอกาสที่จะรวยได้มีทุนได้ นึกภาพตามผม ไม่มีความรู้เนี่ยคุณทำอะไรไม่ได้เลย คุณได้เป็นแค่นักขาย คือเบื้องหลังคุณอะคือเซียนที่มีความรู้ ไม่ขายเองให้คุณเนี่ยเป็นหน้าฉากขายให้ เพราะเซียนจะได้ไม่ต้องรับผิดชอบลูกค้า ให้คุณเนี่ย มารับผิดชอบลูกค้าแทน แล้วแบบนี้คนซื้อจะปลอดภัยไหม อ่า ไม่มีความรู้ไม่มีทางเป็นเซียนได้ที่เขาเรียกว่าไม่ใช่ของจริงอ่ะ แต่ถ้าคุณมีความรู้คุณไม่มีตังค์เดี๋ยววันหนึ่งคุณก็ซื้อฟุกได้ ถูกป่ะ พระเครื่องอ่ะมีอยู่ทุกบ้าน ถ้าคุณมีความรู้คุณอยู่สนามพระล่าสุดตลาดกอบกุลในแบงค์เอ้ย
อืม
เขาบอกว่ามีคนเอาลงยาปีศูนย์เจ็ดมาขาย
อืม
แล้วก็เอา ลายยาปูโต๊ะ
อืม
แล้วรู้เปล่าว่า สามองค์ขายไปเท่าไหร่
ใช่เท่าไหร่พี่
ห้าร้อย
เรียบร้อย
โสธรลงยาศูนย์เจ็ดแล้วก็เหรียญปูโต๊ะแล้วก็สามองค์ขายไปห้าร้อย
โอ้โห นุ่มดิ
คนได้ไปฟื้นไหม
ฟื้น
ในสนามพระเนี่ยเขาไม่ถือว่าเป็นการผิดจรรยาบรรณนะ
อืม
เพราะในสนามมันคือสนามของคนรู้ก็ปกป้องทรัพย์สินตัวเองได้
อืมใช่
และถ้าใครดูไม่เป็น องค์ละสี่ห้าหมื่นไปซื้อเก๊มาเงินก็หายไปเลยนะ
อืมใช่ถูกต้อง ความรู้เป็นหลัก
ความรู้เป็นหลัก
อืม
ความรู้คุณมีโอกาสได้ฟุก
อืม
คุณรู้เยอะๆเนี่ย เฮีย ผมมาเจอเนี่ย แท้ ผมไม่มีตังค์เฮียเอาเปล่า ผมเอาค่าน้ำมัน สองพันสามพัน ซื้อมากี่ครั้งก็ซื้อแท้ให้เฮียได้ เฮียเริ่มเห็นละ
อืม
ไอ้นี่มันรู้จริงเว้ย เอางี้ละกันเดี๋ยวเฮียลงทุนให้เองละกัน กำไรแบ่งกันคนละครึ่ง อ่ะเห็นป่ะปีสองปีแรกมีเฮียให้เงินทุนมา support เหมือนเสือติดปีก เห็นป่ะพอคุณเริ่มมีทุนละ เฮียก็ได้ไปเยอะแล้ว ผมก็อยากเป็นอิสระแล้วเฮีย ผมก็ไปทำมาค้าขายเองนะ เขาก็จะจากกันด้วยดี
อืม
มีความรู้ ก็จะเกิดโอกาสที่จะมีตังค์ในอนาคตได้ ถ้าไม่รู้ ไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามา รถเข้าแน้นที่เข้าแน้นมีเงินทุนจะได้เป็นจะได้รวยได้ สี่ห้าหมื่นก็โดนเก๊องค์ละแสนกว่าก็โดนเก๊องค์ละสองแสนก็โดนเก๊ เจ๋งไหม นี่ไงผมอยากจะเล่าแง่มุมของวงการพระจริงๆให้เพื่อนๆได้ฟัง มันไม่ง่าย แล้วบางคนก็บอกโอ้พระขายได้เป็นล้านก็มาเอาห้าแสนทำไมไม่ซื้อ ไม่มีตังค์
อืม
เออโอกาสจึงเป็นของคนที่มีตังค์และมีความรู้ไง เขาจึงบอกคนที่มีตังค์และมีความรู้ก็จะต่อยอดรวยแล้วรวยอีก นี่ล่ะอยากให้เข้าใจ คนที่มีความรู้ยังไม่มีตังค์อ่ะสุดท้ายอ่ะไม่มีตังค์ซื้อก็ต้องยกหูหาคนมีตังค์ เขาจึงเกิดกติกาถามใครต้องขายคนนั้นไง เห็นป่ะ ดังนั้นอ่ะคนที่เล่นพระที่เขารวยเขาไม่มีดอกรวยแบบ วูบวาบไอ้ที่รวยวูบวาบทุกวันนี้หามุกรวยวูบวาบไง
อืม
อ่า ไอ้พวกนี้คือพอเวลาได้ตังค์แล้วก็ ปิดเฟซหนีเลิกเล่นพระ แต่เส้นทางเซียนจริงๆถ้าถามผมเนี่ย มันต้องใช้เวลาเริ่มเตาะแตะขายหลักร้อยแท้ขายหลักพันแท้ขายหลักหมื่นแท้ คุณจึงจะมีลูกค้ากล้าซื้อหลักหลายหมื่นหรือหลักแสน แล้วพอมีลูกค้ากล้าซื้อหลักหลายหมื่นหลักหลายแสนคุณจะมีกำไรเยอะขึ้น ยกตัวอย่างง่ายๆพระองค์ละพัน คุณจะมีกำไรขายได้องค์ละพันคุณจะมีกำไรสองพันเป็นไปได้ป่ะ มันเป็นไปไม่ได้เพราะราคาขายเพิ่งจะขายกันแค่องค์ละพัน กำไรก็ต้องไปหลักร้อย เพราะคุณก็จะมาเล่นพระหลักหมื่น นี่แหละคุณจะมีโอกาสกำไรเป็นหลักแสนได้ไหม มันก็ไม่ได้เพราะพระเล่นแค่หลักหมื่นคุณก็จะมีกำไรหลักพัน แต่เมื่อไหร่ที่คุณเล่นพระหลักแสนได้ คุณมีโอกาสที่คุณจะมีกำไรหลักหมื่นไง อ่ามันโตตามโวลุ่มของราคาพระ ซื้อ สองพัน อ่าขายได้ห้าแสนสุดยอดครับพี่คมเมล่านี่เห็นไหมถ้ามีความรู้ก็เกิดโมเมนต์แบบนี้ได้ เห็นไหมครับ อ่า คือเส้นทางของการเป็นเซียนพระมันไม่ง่ายมันต้องมีตังค์ บางคนมีตังค์ไม่มีความรู้ตังค์ก็ละลายไปกับพระเก๊บางคนมีความรู้จะรวยเลยมันก็ไม่ได้มันต้องใช้เวลา นะถ้าเมื่อเห็นภาพแล้วนะฮะ คนเล่นพระหลัก พันหลักหมื่นจะรวย มันก็ยากมันต้องใช้จำนวนพระหลายๆองค์ซื้อได้หลายๆองค์แต่พอคนเล่นพระหลักแสนได้ก็มีโอกาสมีกำไรหลักหมื่น ถ้าเล่นพระหลักล้านได้ก็มีโอกาสมีกำไรหลักแสนมันโตตามวอลลุ่มของพระเล็กพระใหญ่ที่เล่น โอกาสฟุกมันยากเล่นไปเรื่อยๆคืออย่างนี้ครับมันมีโอกาสแต่อย่าหวังฟุก คนที่เพ้อฝันหวังฟุกมักจะโดนเก๊เพราะจะวัดดวงตลอดซื้อของที่ตัวเองไม่เป็น วัดดวงตลอดวัดดวงตลอดวัดดวงตลอดเก๊เกมบ้าน อ่ามันไม่เหมือนกับเล่นด้วยความแน่นอน คุณเล่นด้วยความแน่นอนอ่ะดูแท้ได้เล่นแต่แท้เล่นแต่แท้ได้ไม่โดนเก๊นะวันหนึ่งเดี๋ยวคุณก็ฟุกได้ นี่อันนี้คือเรื่องราวที่ผมอ่ะไม่สามารถจะพูดในรายการทีวีต่างๆได้ เพราะ เวลาเขาไม่พอแล้วมันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์กับประชาชนเพราะเนี่ยมาเรื่องของคนอยากเป็นเซียนพระถูกไหมแบงค์
ถูก
ที่ผมมีเวลาออกในรายการทีวีผมก็จะพูดสิ่งที่มีประโยชน์กับประชาชนคือทุกคนมีพระในบ้าน แล้วคุณจะ รู้จักพระในบ้านคุณได้ยังไง คำว่ารู้จักพระในบ้านคุณน่ะก็เหมือนคุณรู้จักทองในบ้านน่ะ เหมือนคุณรู้จักโฉนดที่ดินราคาเท่าไหร่อ่ะ เหมือนคุณรู้จักแหวนเพชรในบ้านว่าแท้หรือไม่แท้นั่นล่ะ ถ้าคุณรู้จักพระในบ้านหนึ่ง จะใช้เงินเลยเออก็จะได้เปลี่ยนเป็นเงินได้ราคาสมเหตุสมผล สองอยากเก็บ จะได้ไม่ต้องไปซื้อพระเซียนแพงๆไง ถ้าเรามีพระดีเราก็เก็บไว้เดี๋ยวพระเขาก็เพิ่มมูลค่าไปทุกปี อ่าอยากแขวน ก็ไม่ต้องไปซื้อเซียนไง ไม่ต้องพระที่จะแขวนนะบนหิ้งเราก็มีอะปู่ทิมอย่างเงี้ย พ่อกวยปู่หลิวเงี้ย เผลอๆมีพ่อกันมีปู่สุกเงี้ย
อืม
ก็ไม่ต้องไปเสียตังค์หลายๆแสนซื้อจากเซียนไง โอ้ของเรามีพระแท้เอามาแขวนเลยเนี่ยเห็นไหม มันดีงามทุกอย่าง ถ้ารู้จักพระที่มีอยู่ในบ้านเรา เนี่ย ลองเดินดูตามแผงร้อยเหรียญแท้หนึ่งเหรียญไม่จริงหรอกพี่เชื่อผมไหมถ้าพี่มีความรู้อะถ้าไอ้แผงไหนร้อยเหรียญแท้หนึ่งเหรียญนะถ้ามันเก๊ไปร้อยเหรียญแล้วเนี่ยเก๊ไปเก้าสิบเก้าเหรียญไอ้เหรียญที่แท้อาจจะเก๊ก็ได้ เพราะถ้าเก้าสิบเก้าเหรียญมันเก๊นะมันคือแผงพระเก๊แล้วพี่ ถ้าแผงพระ แบบคนเล่นน่ะสับมาสับไปมันต้องมีทั้งแท้ทั้งเก๊แท้ไม่มีราคาแท้มีราคาเก๊ปนกันไปถ้าร้อยเหรียญแท้หนึ่งเหรียญนะอันนั้นเผลอๆเก๊ร้อยเหรียญเลย นะครับ อาจารย์ไปออกรายการคนเข้ามากลุ่มวัดถ้ำน้ำ คุณแผนเยอะมากกลุ่มวัดถ้ำคุณแผนเยอะมากครับพี่วรวิทย์ จริงๆอะผมอยากบอกอย่างหนึ่งว่าผมอะไม่อยากพูดเยอะเพราะผมกลัวหลวงพ่อผมเหนื่อย ผมยังไม่ได้ขออนุญาตท่านเลย คิดสิครับว่าถ้าเกิดว่าพี่วรวิทย์ลองคิดดิ ถ้าเกิดว่าคนมาวัดถ้ำขุนแผนเยอะๆหลวงพ่อจะได้พักไหม แล้วแน่นอนหลวงพ่อท่านไม่อยาก รับแขก ท่านไม่อยากดัง แต่ท่านพูดไม่ได้ ถ้าท่านอยากจะดังอ่ะท่านอนุญาตให้ผมสร้างรูปเหมือนท่านไปแล้ว ใช่ปะพระที่ท่านไม่ประสงค์จะดังอ่ะท่านจะไม่ให้สร้างรูปเหมือนตัวท่านเอง นะ อ้าวอยากดูพระกันหรือยัง
อยากได้ผาเหมาครับวันนี
พ้ระวันนี้แบบโอ้โห
อืมเต็มคาราเบล ข้อ
เอาอย่างนี้ก่อนง่ายๆนะ เมื่อวานผมซื้อพระไป หกแสน
อืม
เมื่อคืนแบ่งพระชุดนั้นไปสี่แสนกว่าบาท นี่ชุดนั้นนี่เหลือพระนะแต่ยังตามทุนอีกเกือบสองแสน
อืม อืม สุด
ของว่าทำถ้าไม่ดีผมจะใช้เหรอครับ
อยากเห็นหน้าพระคุณภาพแล้วครับวันนี้
อ่ะนี่ก็มีคนถามผมนะผมบอกว่าเนี่ยคือสิ่งที่ผมพระที่ผมขอได้ เพราะว่าผมอะรู้และพบด้วยตัวเอง ผมก็จะมีคำพูดว่า พระศักดิ์สิทธิ์อะท่านศักดิ์สิทธิ์ อ่านะครับแต่เวลาผมจุดธูปอะ ผมไม่รู้ว่าท่านไปติดธุระช่วยใครอยู่หรือเปล่า แต่ถ้าหลวงพ่อวัดถ้ำขุนแผนเนี่ยผมไปหาท่านท่านต้องช่วยผมแน่เพราะท่านยังอยู่ ผมนี่เป็นมุกขำๆ นะครับ เห็นไหมครับชีวิตคนเล่นพระอย่างผมอะ ยังตามทุนอยู่แสนกว่าบาทเฉยๆเพราะว่าพระเนี่ย ไอ้แสนกว่าบาทที่ตามทุนเนี่ย พระแท้ยังไง คุณจะไปปล่อยวันไหนก็ปล่อยได้
จบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
เอช เค Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ เอส เค เช็คพระ หรือสแกน คิว อาร์